ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ เช้าวันพุธนะบรรยากาศ สบายสบายฮะวันนี้ ไม่มีลมไม่มีฝนนะ อากาศนิ่งๆนะแต่ก็ครึ้มๆอยู่ ก็คงอยู่ในช่วงของปลายหน้าฝนนะ บรรยากาศริมคลองของเรานะ ธรรมชาติที่ ถือว่าเดี๋ยวนี้หาดูกันได้ยากนะ ปีนี้ถือว่าน้ำ เยอะกว่าปีที่แล้วนะน้ำเต็มตลิ่งเลย วันนี้ก็ มาเก็บบรรยากาศให้ดูนะมาอัปเดตปริมาณน้ำในคลองนะ เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม เนี่ยบรรยากาศคลองน้ำของเราเนี่ยโอ้โห สวยงามฮะบรรยากาศแบบดีมากๆเลย น้ำเต็มคลองเลยเต็มตลิ่ง ก็เป็นน้ำใช้สอยในโรงพยาบาลของเรานะ ตามตลิ่งก็มีต้นกล้วยนะปลูกต้นกล้วยกัน ทำให้ชุมชนชาวแฟลตเราอยู่ในบรรยากาศที่ดีนะ น้ำของเรานะโหปลาเยอะมากๆเลยนะแต่ว่า ไม่มีใครกินปลาหรอกครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะ เลี้ยงกันซะส่วนใหญ่นะมีอาหารก็มาเลี้ยงทำบุญนะจิตใจจะได้ผ่องใส ก็ให้อยู่ในระบบนิเวศไปนะ ปลาชะโดก็เยอะนะ ปลาแรดปลานิลปลาตะเพียนเยอะปลาช่อนก็มีนะ กำลังเริ่มอยู่ในช่วงของการขยายพันธุ์นะช่วงนี้ ก็มี คอกปลาชะโดเยอะมากๆนะน้าเล็กก็ถ่ายให้ชมตลอดนะใครที่ติดตาม เกี่ยวกับเรื่องของ ชะโดสตอรี่นะหรือว่า ถ้าเป็นตัวเงินตัวทองนะเล็กก็ตั้งชื่อว่าเฮียสตอรี่นะ แรกๆนะเล็กก็ไม่กล้าตั้งคำว่าเฮียนะเพราะว่า คิดว่ามันเป็นคำหยาบนะแต่ว่า หลายคนบอกว่ามันไม่ใช่คำหยาบหรอกมันเป็นชื่อของสัตว์เพียงแต่พวกเราเอามาใช้ในการด่ากันแค่นั้นเองนะก็เลยตั้งเป็นเฮียสตอรี่นะ แล้วก็เรื่องราวของ ปลาช่อนนะก็ปลาช่อนสตอรี่เหมือนกันก็ จะเผื่อคนชอบแบบไหนก็จะได้ค้นหาดูกันง่ายๆนะ ตามริมตลิ่งก็มีเรื่องราวของ การปลูกต้นไม้ดอกไม้ที่สวยนะ เนี่ย สวนที่เราอยู่ข้างหลังเนี่ยนั่นเลยก็ตั้งชื่อว่าสวนสองเทพกันนะเพราะทำงาน มีเทพมิตรนะ เทพมิตรเป็นเทพมือทองปลูกอะไรก็งามนะปลูกอะไรก็สวยได้กินหมดนะปลูกกล้วย ทั้งน้ำว้าทั้งกล้วยหอมโอ้โห เยอะแยะ ส่วนอีกสองเทพเทพหนึ่งก็คือ เทพเรกนะหรือว่านาเล็กนี่เองนะ ก็ เป็นคนที่ใช้เกี่ยวกับ ไอเดียนะ ช่วยในการตกแต่งนะ ก็เลยเรียกว่าสวนสองเทพนะ คือเทพมิตรก็เป็นเทพมือทองส่วนนาเล็กก็เป็นเทพสมองเพชร ก็ประมาณนั้นฮะนะก็เป็นการตั้งกันเล่นๆสนุกสนานนะ บางคนว่าเอ๊ะสวนสองเทพมันเป็นสวนยังไงนี่แหละฮะเป็นสวนที่ปลูกกล้วยปลูกดอกไม้นะเทพมิตรจะ ชอบนะปลูกดอกไม้มากๆเลย แกปลูกไว้โชว์สาว เนี่ยมีความสุขฮะ นี่แหละบรรยากาศของเรานะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ แสนสุดยอดเลยฮะนะที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เนี่ยเป็นแหล่งที่ หลายๆคนมาออกกำลังกายกันนี่ฮะมีอุปกรณ์ให้ออกกำลังกายกันเพียบเลย มีสถานที่ให้วิ่งให้เดินนะ คนภายนอกก็มาได้นะ เนี่ยมาออกกำลังกายกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ นะเล็กก็ เล่าให้ฟังไปเรื่อยเปื่อยนะก็ บรรยากาศของการจิบกาแฟนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ